สวัสดีครับอยู่ผมกับรายการ LGT Lookgamemingthai นะครับวันนี้จะมา เล่น Xshot กันครับโอเค
ข้ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
โอ้แม่มึง
เอาครับ
ทำได้ดีมาก
เย้ เย้
อีหยังวะขากู
เย้ ครับ
โอ้
การเคลื่อนไหวของศัตรู
ครับแล้วก็เดินไปครับวันนี้ครับ ผมก็เล่นตัวใหม่ฮะเนี่ย <coughs> บุกไหนดีครับ <coughs> บุกนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มึงปาอะไรมึงปาอะไร
โอ้พี่บุกมาโคตรเยอะอะ
เชี่ยกูลืมใส่ระเบิดเย็ดเค ครับนี่ก็คือบั๊กอีกที่หนึ่งครับ
ระเบิดสำเร็จ
ให้เราทำอย่างนี้ครับ
ของเรา
โอเคเอานี้ เราเต้นกันครับ มันวางบีครับ แต่ไม่เป็นไรเพิ่งเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งบุกนะครับ
คุ้มกันระเบิดไว้
ไม่เป็นไรครับ แต่ยังไงเราก็ชนะอยู่ดีเว้ยเย้ AWP นะ
รายการเคลื่อนไหวของศัตรู
โอเค <coughs> นะ เดินออกมา ผมว่ามันมาโกแน่นอน นั่นไง มาบานเลยบานเลยสัตว์ สัตว์เอ้ย รู้แต่เราทำอะไรไม่ได้ครับโอเคแม่งบุกมาเนี่ยครับ สัตว์กูรูดนะมึง
ป้องกันระเบิดไว้
โอเคใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ พี่ผมเป็นตรงนั้นตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ใช่ป่ะนะโอเค เรามีลูกเราไม่กลัวครับ เราจอมหล่อยครับจอมหล่อยเยดมอน เราจอมหล่อยอยู่แล้ว มาตอนนี้ผมไม่ใช้ลูกแล้วนะครับ ใช้เป็นเจ้านี่แทนโอเค สุกซากุระ AWP นั่นเองนะครับ บัคไซก็เต้นแล้วก็กดคิวเหมือนเดิมครับ ก็รอเจ้ามันมานะครับ เชื่อแม่นแม่นแม่น หลับ นะครับยิงไม่ต้องสลับครับเดี๋ยวนะ เชื่อ
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เฮ้ยยิงไม่โดน ไม่เชื่อนะฮะเราเล็งรอครับ กำด้วยครับเล่นไม่ค่อยเก่ง นึงนะครับ โอ้ย เล่นเรื่อยๆครับ
เย้
เย้ชนะอีกแล้วเย้ชนะอีกแล้วเย้เย้เย้
เราชนะ ศัตรูจะระเบิด
มาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โค้ด AK ทองขอซื้อหน่อย
นี่ AK ไม่ใช้นะครับแต่งงานไปแต่เล่นไม่เป็น
ขายโค้ด AK ทอง
AK ก็เลยไม่เล่น ระบุกยาวไอ้ระบุกก็เราอยู่บุกโกครับ พ่นสเปรย์สเบย รอยชิ้นนี้ตายครับทำไมไม่ตายเราถึงบุกครับ
ฆ่ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
โอเคผมมันตายแล้วทีนี้มันจะ เฮ้ยนะครับเพราะว่าหลบอยู่นี่ครับ ดูแล้วก็เจ็ด ใช้ได้อยู่ครับ เราไม่เอาเอ็นครับเราไม่ชอบใช้โกเอ็นไม่ใช่โกดิ ปืนเอ็นอะไรที่อะไรไม่รู้ เย็ด คู่โด ผม หมดซะแล้ว มันไม่มันอะ
การเคลื่อนไหวของศัตรู
โอเคครับ เขาอยากผมเขาแข่งก็ได้ครับผมไม่ว่า แต่มีแค่แล้วกรรม เดี๋ยวเอาอีกตัวเข้าก็ได้ จะส่งของให้หน่อยนะคีคี เที่ยวลงก่อนไม่ไหวครับไม่ไหว เดี๋ยวคนสีเพื่อความเนียน ตื้อตื้อตื้อ เลือดเต็มอ่ะรอยโกลเด้น55 บวกตายกัน
ฆ่ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เฮ้ยมันเสียมันมาละอ๋อไม่เป็นไร เอาใช่แม่งบุกคนละทางเลยนี่หว่ากำ ตรงนี้ตัวนึง เฮ้ยเหี้ย
ฆ่ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
อีกแล้วอ่ะโหสุดยอด เกือบตาย ไม่ไหวไม่ไหวรูดคู่ไม่ไหว ยังไงเราก็ชนะ เอ้าจะยืนน้ำมะเขือนะ โอ้ เรื่องอะไรของเขานะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่นี่ก็หนีโหลูกหมาจริง โอ้
บีมันวางบี กูยิงผิด
โอ้
ก็ด่ากูยิงไงวะแต่จะเปล่า
เออ ไปสิ
เฮ้ยคนเราก็มีผิดพลาดกันมั่ง
โอ้
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
ไม่มีปฏิ
ใช่
จอก
กูหรอก
ใช่ใช่ อ้าวแขวง
เฮ้ย โอ้โหลืมเอาระเบิดมาก็เซ็งครับจำได้ว่าใส่ระเบิดมานะ
เออของแพงของแพงเอ้ย
เราถอยกันนะครับเราถอยอยู่ เหี้ยโดนกูเต็มไอ้สัส
ได้แล้ว
โธ่
เย้ต้องหนีแค่หนังห้องเว้ย
ปีศาจภูเขาไฟ
ฆ่ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เวลาปัด
ไอ้เชี่ยแม่งมาตรงไหนเนี่ยข้างหลัง
มันหัว
เอ้ยยิงกูยิงกูเดี๋ยวรู้ มันยิงมาจากข้างไหนวะอ๋อตรงนั้นแน่เลย
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยช้นะ
เย กูเต้นอยู่เฉยๆกูชนะเว้ย
การเคลื่อนไหว
ครับ เย้โดโดอันนี้ครับ เราลองบุกยาวดีกว่าไม่บุกอะอยู่ฐานนี่แหละ จะลองดูยาวเฉย มันแม่งมาแน่เลย ไอ้เชี่ยมันไม่ได้อยู่ไอ้เชี่ยเพื่อนยิง เราก็ตกใจ มึงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย โห มานี่นะครับแน่นอนเราไป เฮ้ยรุ่นคู่อ่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาได้ยินแล้วเขามั่งวะ ยกมือได้เลยยกมือมั่ง
โห ที่ผมเป็นไรไม่รู้ครับท่าน โอ้โห เด้ เอาเลยเอาเลยหลอยไม่หลอยวะ แพ้แพ้แพ้ไม่ไหวไม่ไหว แพ้ครับ ชนะได้ไงวะ กูเลยกูเลยโอ้ย กลัมกลัม
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ ป้องกันจุด A และ B ไว้
ผมถามเขาหน่อยครับสักครั้ง
ป้าผมติดแล้วครับ
เราไม่เอาแล้วเราไม่ใช้ซอง
รถเขาจะเหลือคันเดียวครับคุณป้า ฮัลโหลรถเขาจะเหลือคันเดียวครับ
อุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เราบุกอย่างเดียวครับ
รถเขาจะเหลือคันเดียวครับคุณป้า ป้าจะให้แจกใครเดี๋ยวผมจะไปส่งที่เลยครับ
บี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 
เราไม่ต้องกลัวนั่นให้ไอ้นั่นแม่งตายก่อนครับ โอเคนะ ปลูกยาวรอดอย่างเดียวครับ ลองใช้นี่เจ้านี่ดูนะครับ ใช้ไม่เป็นอ่ะโหสัตว์ เชื่อนึกว่าแม่งจะเอานี่เหมือนไอ้นี่คิดวี ใช้มันอยู่ไม่ได้ โอ้ ก็ เราจะแพ้หรือชนะไปชมกันนะ ไม่อยู่ไม่อยู่ กูเลย ไอ้เชี่ย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
โอ้อะไรวะเมื่อกี้ตั้งนานมันไม่กู้โหไอ้ควายไอ้สัตว์
สุดทางบีเว้ย
ศัตรูจะระเบิดฐานเราสกัดไว้ให้ได้
ชอบบุตรบี
ไอ้เหี้ยโคตรโง่บอกตรงครับ ท่านผู้ชม มาจุดวงจุดบีเลยมึง
ไปบีให้หมด
ควยไม่ไปไอ้สัตว์กูจะไปกลางกูไปโกดังเว้ย ชิ้นแม่งเต้นนี่แน่เลย เชี่ยเชี่ยมันไม่โดน คุยขอจบคลิปนี้เพียงนี้ครับสัตว์เจอกันวัดหน้าคุย